Step response of magnitude สมมุติเป็น force นะครับ เป็น f sub ศูนย์นะครับ จริงๆแล้วตัวนี้ก็หัวข้อหลักๆก็คือหัวข้อเกี่ยวข้องกับ step response นะครับ แต่ว่า step response ตัวนี้เราจะมาดูเฉพาะเมื่อมี excitation magnitude ของมันเท่ากับ f sub ศูนย์ดังนั้นก็ถ้าเห็นหัวข้อนี้ก็หมายความว่าเราต้องการจะ solve หา x of t ว่าจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เมื่อ ถ้าตัวนี้เป็น force excitation f of t ก็จะเท่ากับตัวที่มี magnitude นะครับ เป็น f sub ศูนย์นะครับ แต่บอกหรือว่าถามเราว่าเป็น step function นะครับ ดังนั้นก็คือ u of t นะครับ ดังนั้นก็ตัวนี้ก็เป็น equation ที่หนึ่งหรือว่าเงื่อนไขแรก ดังนั้นถ้ามาดูเป็นตัวอย่างนะครับ โอเค ถ้าเราเป็น second order ไปเลยแล้วกันนะครับ x double dot บวกสอง theta omega sub n x dot omega sub n กำลังสอง x ก็จะเท่ากับเป็น f of t นะครับ ตัวนี้ก็ f ไปด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นสองนะครับ เป็นระบบที่มีแรงนะครับแต่อันนี้ก็ขอเอาง่ายๆไปเลยแล้วกันนะครับ ก็สมมุติเอาเป็นตัวนี้นะครับเซตาเป็นศูนย์นะครับ concept จะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ค่อยมาดูที่หลังทีหนึ่ง ดังนั้นก็ถ้าเซตาเป็นศูนย์ equation of motion ก็จะเป็น x double dot บวกสองบวกด้วย omega sub n กำลังสอง x นะครับ โอเค แล้วก็ f of t อ่ะถ้าแทนค่าเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น f sub ศูนย์ส่วนด้วย m คูณด้วย u of t นะครับ เป็นตัวที่สามนะครับ ดังนั้นก็อ่ะอันนี้ผมจะทำต่างกับก่อนหน้านี้นะครับ หรือว่าเคสนี้นะครับ เคสนี้แยกตัว input take Laplace transform ไปก่อน แต่ตัวนี้ก็เอาตัว time function นะครับเข้าไปในที่ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็เราก็มาดูต่อนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็ step ที่หนึ่งนะครับ step ที่สองก็ take Laplace transform นะครับของตัวนี้ไปนะครับ equation ที่สามนะครับ อันนี้จะได้ยาวหน่อยหนึ่งเป็น s กำลังสอง x ลบ s
F of zero.
X dot of zero แล้วก็บวกด้วย omega sub n กำลังสอง แล้วก็คูณด้วยตัว x ใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น f sub ศูนย์ส่วน m นะครับ แล้วก็ Laplace transform ของ step function นะครับ ก็อนุญาตเขียนตัวนี้เป็น หนึ่ง ส่วน s นะครับ โอเค ก็ได้ตัวนี้มาเป็น สี่ เนื่องจากว่าเป็น forced vibration ดังนั้นเราก็จะได้นะครับเดี๋ยวก็เงื่อนไขก็จะมีว่า initial position เป็นศูนย์แล้วก็ initial velocity ก็เป็นศูนย์โอเค ก็เราก็จะได้เดี๋ยวเป็น s กำลังสองบวก omega sub n กำลังสองคูณด้วย x โอเค แล้วก็เท่ากับ f sub ศูนย์ส่วน m คูณด้วยเศษหนึ่งส่วน s นะครับ แล้วก็ solve หา x ก็จะได้มาเป็น f sub ศูนย์ส่วน m โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนด้วย s แล้วก็หารด้วย s กำลังสอง omega sub n ยกกำลังสองก็เป็นฟังก์ชันที่ห้านะครับ โอเค แล้วก็ที่เหลือก็มาแยก partial fraction นะครับ ซึ่งก็ขอมาแยกทำนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่ง สอง โอเค เป็น step ที่สามนะครับ partial fraction expansion ของหนึ่งส่วน s s กำลังสอง omega sub n กำลังสองก็จะเท่ากับเป็น a ส่วน s บวก b s บวก c s กำลังสอง omega sub n กำลังสองนะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นหกอันนี้ไม่ได้เป็น non repeated root นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็จับเอาเศษส่วนเอามาบวกกันนะครับ โอเค ก็ตัวแรกก็จะได้เป็น a แล้วก็ s กำลังสองบวก omega sub n ยกกำลังสองตัวถัดไปก็บวกด้วย b s บวก c แล้วก็คูณด้วย s โอเค ก็ได้เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ left hand side นะครับ แล้วกัน ก็จะเท่ากับ right hand side ของ เจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ออกมาเป็น A s กำลังสองบวกโอเมก้าสอง n กำลังสอง a ถัดไปก็บวกด้วย b s กำลังสองบวก c s โอเค แล้วก็มาทำซิ่งนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ s กำลังสองนะครับ โอเค ก็จะมี a กับ b นะครับ a บวก b นะครับ ก็ซีกตรงข้ามก็มีค่าเป็นศูนย์โอเค ถัดไปก็ตัว s ตัวเดียวนะ
ก็จะเป็นตัว C
นะครับ c ตัวนี้ก็ซีก
ขวาก็
b คูณด้วย s ก็เป็นศูนย์
ก็ได้ตัวนี้เป็น
ผลลัพธ์ตัวแรกนะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น constant นะครับ ก็เหลืออยู่ตัวเดียวก็โอเมก้าสอง n กำลังสอง a นะครับ ก็ฝั่งนี้ก็ค่าเป็นหนึ่งนะครับ ดังนั้นก็จะได้ a ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนโอเมก้าสอง n กำลังสองแล้วตัวนี้ก็จะได้ b
เป็นลบหนึ่งส่วนโอเมก้าสอง n
กำลังสองโอเค ก็ได้ผลลัพธ์ a b นะครับให้เป็นเก้านะครับ ดังนั้นก็ถัดไปก็จะมาแทนเข้าไปในฟังก์ชันที่ห้านะครับ
ไป
x
ก็
จะเท่ากับ
เป็น f sub ศูนย์ส่วน
m โอเค แล้วก็มี factor ของโอเมก้าสอง n กำลังสองนะครับ ก็ดึงมันออกมานะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ก็เป็นเศษหนึ่งส่วน s ลบส่วนด้วย s กำลังสองบวกโอเมก้าสอง n
กำลังสอง
โอเค ก็ได้เป็นสิบนะครับ ตัวนี้ก็เป็น k ส่วน m นะครับ ก็หักล้างไปตัวนี้ก็หน่วย ก็หักกับหน่วยเป็นเมตรอยู่ โอเค ก็ที่เหลือนะครับ เราก็มาอันนี้ผมจะผิดไป b นะครับ b เป็น s ไม่ใช่เป็นหนึ่งนะครับ c เป็นศูนย์นะครับ c เป็นศูนย์ a เป็นหนึ่งส่วน s อันนี้ถูกแล้วนะครับ ดังนั้นก็ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมาแล้วนะครับ อยู่ในรูปฟอร์มของตาราง Laplace transform โดยตรงเลยนะครับ ดังนั้นก็ถัดไปก็ inverse Laplace transform ของ สิบ นะครับ โอเค ก็จะได้เป็น x of t นะครับ เท่ากับเป็น f ส่วนด้วย k นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น u of ลบ cosine omega sub nt นะครับคูณ u of t นะครับ สรุปนะครับก็ x of t ก็จะเป็น f sub ศูนย์ส่วนด้วย k นะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งลบ cosine omega sub nt นะครับ
U of t อันนี้ก็
ไม่ต้องเขียนเวลากำกับนะครับ ก็รู้กันว่าน้อยกว่าศูนย์ก็มีค่าเป็นศูนย์นะครับมากกว่าศูนย์ก็ตัด u of t ไปคูณด้วยหนึ่ง นะครับหน่วยเมตรนะครับดังนั้นตัวนี้ก็คือตัวที่เราจะเรียกว่าเป็นตัว step response of magnitude f sub ศูนย์นะครับ ตามที่บอกนะครับเป็นอย่างอื่นก็ได้เป็น torque ก็ได้เป็น displacement ก็ได้นะครับ อ่ะคราวนี้ประเด็น ถัดไปนะครับ จะมาดูตัวนี้ต่อ
อ่ะหลายๆ
หลายกรณีนะครับเราสนใจ
ตัวนี้
นะครับก็คือเราสนใจหาเฉพาะเป็น unit step response นะครับ ซึ่งก็หมายความว่าตัวนี้ก็คือมี magnitude เป็นหนึ่งนะครับหรือก็ถ้าเราตีความหมายนะครับตัวนี้ก็ความหมาย
ต่อไปก็คือ f of t
เท่ากับ u of t นะครับ โอเคก็ให้ตัวนี้สิบเอ็ดตัวนี้เป็นสิบสอง นะครับ โอเคแล้วก็ถ้ามาอ้างอิงกับหนึ่ง อ่ะหนึ่งที่ตรงนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่าหนึ่งกับสิบสองนะครับมาเปรียบเทียบกัน
นะครับเราก็
จะเห็นได้ว่า ตัว f sub ศูนย์ นะครับมีค่าเป็นหนึ่ง นะครับอ่ะจะเรียกเป็นสิบสามนะครับดังนั้นตัวนี้ก็หมายความว่า unit step function ก็คือมีค่าเป็นหนึ่ง หนึ่งนิวตันคูณอยู่ที่ตัวนี้นะครับจริงๆแล้ว unit step ก็เป็น dimensionless ได้นะครับแล้วก็ตัวอะไรที่เราคูณเข้าไปมีหน่วยเป็นอะไรก็ตามมัน โอเคนั้นก็ตัวนี้ถ้า f sub ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งนะครับและเราอยากจะดู
Step response นะครับตัวนี้ก็ x of t
โอเคก็จับมาแทนค่าเข้าไปในตัวนี้ได้เลย นะครับโอเคก็จะมีค่าเท่ากับ
เป็นหนึ่งส่วน k หนึ่งลบ cosine โอเมก้า
ค่ากับ n
t
คูณด้วย u of t นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหนึ่ง อ่ะอันนี้อย่าลืมนะครับว่าตัวนี้ก็คือหนึ่งนิวตัน
หนึ่ง
นะครับดังนั้นก็ตัวนี้ก็หน่วยก็ยังคงเป็นอ่ะ displacement นะครับตัวนี้ก็เป็นสิบสี่ อ่ะตัว unit step function นะครับเป็นฟังก์ชันที่ เราจะใช้หลากหลายมากกว่า step response ที่มี magnitude อย่างอื่นนะครับดังนั้นตัว unit step response นะครับเราก็จะตั้งชื่อ
เป็นฟังก์ชัน
ฟังก์ ชันเฉพาะ
ลงไปเลยนะครับก็คือเป็น
ฟังก์ชัน g of t นะครับ ดังนั้นก็อ่านว่าเมื่อไหร่เรา solve เป็น unit step response ใน vibration นะครับ เราก็แทนที่เขียนเป็น x ก็เขียนเป็น g of t นะครับ ใครมาอ่านดูก็รู้ได้ว่าฟังก์ชันตัวนี้ก็เป็นผลมาจากเราใส่ unit step เข้าไปในระบบนะครับ แล้วก็ได้ตัวนี้ออกมานะครับ สิ่งที่จะสับสนก็คือตัวนี้นะครับเป็น หนึ่ง ไม่ได้เป็น f ก็จะไม่ใช่ว่าหน่วยจะเป็น
ค่า k
หนึ่งส่วน k นะครับ นี่ก็จะเป็นหน่วยของเป็นเมตรอยู่นะครับ โอเคนั้นอันนี้ก็คือเป็น
ก็เป็นในของตัว unit step
อ่ะ ปกติแล้วนะครับ เราจะ solve หา unit step response มากกว่านะครับ ตัว step response of magnitude
F
นะครับ ซึ่งก็หมายความว่า
ถ้าย้อนกลับมาดูที่
ตัวนี้
นะครับ x of t
ก็คือถ้าเรารู้ unit
step response
ตัวนี้ก็จะเท่ากับเป็น f sub ศูนย์แล้วก็คูณด้วย g of t นะครับ ดังนั้นก็นี้ก็เป็นประโยชน์ที่จะได้ ดังนั้นถ้าเรารู้ unit step response นะครับของระบบนะครับ เรามีเก็บเอาไว้นะครับ วันไหนมาอยากจะรู้ว่า input มีค่าเป็น ห้า เราก็คูณ ห้า เข้าไป input มีค่าเป็นลบ สองจุดห้า เราก็คูณ สองจุดห้า เข้าไปนะครับ ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่นะครับ ดังนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นตัว property นะครับ หรือว่าเงื่อนไขหลักๆ ที่เราจะได้ยินบ่อยๆนะครับ คือ step response โอเค แล้วก็สุดท้ายของตัวนี้นะครับ ก็เสริมเพิ่มเติมไว้หน่อยหนึ่งนะครับกรณีที่ damping ratio มากกว่าศูนย์ อ่ะหรือ
ตรงนี้นะครับ
เริ่มจาก คำตอบตัวนี้ไปก่อนนะครับ อ่ะผมเอา ตัว สิบเอ็ด ตัวนี้ นะครับ จะได้เห็นชัดๆหน่อยหนึ่ง อ่ะตัว step response magnitude f sub ศูนย์นะครับจะเห็นว่าเราจะมีเทอมข้างในเป็น cosine cosine มีค่าอยู่ในช่วงบวกลบหนึ่งนะครับ แล้วถ้าผมเอาค่าเป็นลบนะครับ มากสุดตัวนี้ก็จะเป็น สอง f sub ศูนย์ส่วน k นะครับดังนั้นตัวนี้มันก็จะแกว่งหรือว่าสั่นอยู่ในเฉพาะช่วง ตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็กรณีที่เซตาเป็นศูนย์ นะครับ ตาม ฟังก์ชันที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็นแบบ no damp เป็นแบบ no damp ก็จะเห็นว่าว่า property ของมันนะครับ ตัวนี้ก็ natural period ก็เท่ากับ สอง พายส่วน omega sub n นะครับ สอง ดังนั้นตัวนี้ก็ มีการสั่นของมันนะครับ ก็สั่น frequency ของ natural frequency นะครับ ถ้าไม่มี damp นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับ equation ที่ สิบเอ็ด นะครับ หรือว่า x of t ของ equation ที่ สิบเอ็ด จะมีค่าเป็นบวกตลอด นะครับ เป็นบวกก็คือจะอยู่สูงกว่า equilibrium ในทิศทางที่เรามีแรงใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็ถ้าแรงเป็นบวกนะครับกับ free vibration free vibration มันจะอยู่ในช่วงบวกลบนะครับ peak to peak ก็นะครับตาม amplitude ของมันตัวนี้ก็ peak to peak ก็อยู่ F sub ศูนย์ส่วน K นะครับ แต่ทั้งหมดตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นบวกนะครับตามที่เขียนเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นของ no damp นะครับถ้ามี damp นะครับผมขอใช้ตัวนี้คู่กันไปเลยนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ
ถ้ามี
damp ก็คือ กลับไปทำเป็น exercise นะครับ solve ตัวนี้ดูนะครับ ก็คือ solve ตัวนี้ที่มี damp เข้าไปในระบบนะครับ แล้วก็ดูเงื่อนไข damp เป็น under damp over damp อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณทำแล้วนะครับเช็ค final value นะครับ มันจะมีค่าสุดท้ายก็คือ f sub ศูนย์ส่วน k นะครับ ก็คือค่าที่เราต้องการให้มันเคลื่อนที่ไปนะครับเท่ากับตัวนี้ โอเคอ่ะมาดูนะครับ เริ่มใส่ damp เข้าไปหน่อยๆนะครับอ่ะอันนี้ก็ประมาณตัวนี้ อันนี้ก็กรณีที่เป็น over damp damping ratio มากกว่าหนึ่งนะครับ โอเค ถ้า damping ratio มากกว่าหนึ่งตัวนี้ก็เป็น natural period ที่เป็น damped natural period อันนี้อาจจะสัก ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ผมเลยไม่ได้โชว์หลาย peak นะครับ แต่ก็จะคล้ายๆกันเหมือนกับว่ากลับหัวของ free vibration นะครับ ถ้าเป็น free vibration ตัวนี้ก็เหมือนกับเป็น natural position ตัวนี้กลายเป็นนะครับกลับหัวกลับหางคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็มี initial อ่ามี final value นะครับ อยู่ที่ อ่า f sub ศูนย์ส่วน k แล้วก็ถ้าเรามี damp มากๆนะครับ โอเค ก็จะวิ่งมาเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกรณีที่เป็นมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง over damp ในหนังสือคุณนะครับ ก็จะมีกราฟตัวพวกนี้อยู่นะครับ ก็อ่านลองไปเช็คดูนะครับ โอเค ก็คิดว่าคงจะได้คร่าวๆประมาณตามนี้นะครับอ่ะถัดไปนะครับคราวหน้าก็จะมาดู response ตัวอื่นนะครับที่นอกเหนือ step นะครับ